สวัสดีครับ พาดูรถเผื่อใครสนใจนะครับ สภาพยังใหม่สวยอยู่เลย คันนี้เป็น วีออส รุ่นปี 2012 ครับ รุ่น G Limited เป็นตัวท็อปนะครับ กดปุ่ม Start กุญแจจะเป็นกุญแจเซ็นเซอร์รีโมท สภาพรถยังดียังสวยอยู่นะครับ ข้างหน้าถอดสเกิร์ตออกไปแล้วว่ามันเป็นรอยมันแตก แต่ว่าไม่เกี่ยวกับตัวรถนะ ตัวรถไม่ได้เป็นไร สเกิร์ตก็จะเหลือข้างหลังข้างๆ แล้วก็สปอยเลอร์ยังเหลือครับ ล้อแม็กตัวนี้ขอบ 15 มากับรถเลย ยางเพิ่งเปลี่ยนไปกลางปี 65 ครับ ยางเพิ่งได้ปีกว่า ตัวนี้ของ Bridgestone ยางก็เพิ่งเปลี่ยนไปครับ แบตเตอรี่ก็เพิ่งเปลี่ยน สภาพยังใหม่สวยอยู่ครับ เดี๋ยวจะพาดูข้างในด้วย แต่ตัวสเกิร์ตน่ะมันแตกมันชำรุดถลอกก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ได้เกี่ยวตัวรถ ถ้าเราถอดออกก็สวยเหมือนเดิม รถก็ไม่ได้เป็นไร สปอยเลอร์ก็ยังโอเคอยู่ แต่สเกิร์ตหน้าถอดออกครับ มันไปชนขอบมันแตก นี่สภาพสวยอยู่ ตัวนี้จะเป็นระบบล็อกแบบเอามือมาสัมผัสรถนะครับ เดี๋ยวลองทำท่าล็อกดูก่อน นี่ครับกุญแจมันจะเป็นกุญแจรีโมทอยู่ในเราเก็บไว้ในกระเป๋าครับ พอรถมันล็อกเราจะขึ้นรถเนี่ยเราก็เอามือมาสัมผัสเลย มันก็ปลดล็อกละ นี่สภาพภายในครับ เป็นเบาะหนัง รถใช้เองครับมือเดียวออกป้ายแดงมาตอนนั้นปี 55 2555 ราคาสดนะ 720,000 720,000 เราลองสตาร์ทดูครับว่าสตาร์ทเป็นไงเป็นเกียร์ออโต้ครับเบาะหนัง เผื่อใครสนใจนะ สภาพใช้ดีนะครับนี่ เจ้าของใช้เองมือเดียวด้วย อันนี้ของแม่บ้าน เบาะหนัง มีเข็มขัดล็อกข้างหลังนี้3ตำแหน่ง3คนนะครับ3หรือ2 3นะ แต่ว่าเก็บไปซ่อนไว้1สายไม่ได้ใช้ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับ เวลาสตาร์ทตัวนี้จะเป็นแบบกดเหยียบสตาร์ท เหยียบเบรก แล้วก็กดปุ่ม นี่เราไม่ต้องใช้กุญแจกุญแจเราเก็บไว้กับตัว เขาไม่ได้ไปไหนว่าอยู่รถนี่แหละครับดูไมค์กันครับรถ10 ปี รถ10 ปีไมค์ไปเท่าไหร่ละ ดูสิ ไมค์102,000 122,531เองโอ้ย รถ10 ปีนะ แอร์ก็ปกติสภาพคอนโซลอะไรก็สวยงามแอร์เย็นอยู่ครับเปลี่ยนกรองอากาศเปลี่ยนกรองแอร์ปกติ ตามระยะเป็นเกียร์ออโต้ เดี๋ยวพาไปดู ข้างหน้ากัน แต่พ่อออกก่อนหนู รีโมทไอ้กระจกไฟฟ้า ใช้งานได้ปกติทุก อันนะครับเดี๋ยวลองเอาลงให้ดู ข้างหลัง ขึ้นลงได้ปกติครับ หลัง ลงได้ปกติ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติหมดลำโพงก็ใช้ปกติ เปิดข้างหน้าให้ดู ไปดูข้างหน้ากัน สตาร์ทติดง่ายแบตเตอรี่ก็เพิ่งเปลี่ยนครับ เสียงเครื่องยังนิ่มปกติสวยเลย น้ำมันเครื่องก็เพิ่งเปลี่ยนไป แบตเตอรี่ 3K ครับ นี่เสียงเครื่องนิ่มนะทุกอย่างปกติไม่เคยทำเครื่องไม่น้องเชนครับ น้องเชนมาดูด้วย ไม่เป็นไรนะครับพ่อดูอยู่ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพ่อปิดกันน้องเชนออกก่อน น้องเชนพี่วัน มาน้องเชนก่อนครับลุงเปิดหน้ารถอยู่ มาน้องก่อน ไปอยู่กับพี่วันก่อนครับหนู พ่อดูรถอยู่ครับมาน้องก่อนเร็วเดี๋ยวน้องจะดูเครื่อง รถมันสตาร์ทอยู่ นี่ครับ ครับ เสียงเครื่องเงียบมาก ไม่เคยแต่งเครื่องไม่เคยติดแก๊สไม่เคยทำอะไรนะครับ สภาพดีหมดทุกอย่าง เช็ดเอี่ยมๆแล้วสวยงามเลย ดูดน้ำฝนดูดอะไรก็ยังได้อยู่ ดูหัวน็อตครับไม่มีการซ่อมไม่มีอะไรตั้งแต่ซื้อมาไม่มีอะไรมีแต่เคมสีนิดหน่อยสเกิร์ต เพราะว่าสเกิร์ตมันอยู่ในรับประกันอยู่ตอนนั้นออกมามัน ติดสเกิร์ตมาด้วยครับ ก็ไปทำสเกิร์ตมาหน่อยนึงมันเป็นรอย แต่ตัวรถไม่ได้ทำอะไรเลย เฮ้ย อย่ากด โอเค เสียงยังนิ่มอยู่เลย มีไฟตัดหมอกด้วยครับ รถคันนี้ทะเบียนศรีสะเกษนี่สเกิร์ตหน้าไม่มีแต่หน้ามันก็สวยนะ หน้ารถไม่ได้เป็นอะไร มีขีดๆหน่อยเดียว รถ10 ปีวิ่ง220,000เองครับ ยางเพิ่งเปลี่ยน นิ่มๆเลยเครื่อง ข้างหลังก็ไม่มีกุญแจก็ใช้เป็นสัมผัสครับ สัมผัสปุ๊บมันก็จะเปิดทึบออกมานี่ เป็นล็อกอัตโนมัติเป็นออโต้ อุปกรณ์ของแม่บ้านครับ เอกสารถุงอะไร <laughs> นี่ สวยงามครับ มีไฟตัดหมอกหลังด้วย แต่ส่วนมากไม่ได้เปิดแล้วครับมันเริ่มตาคนครับ ยังอะไรก็ยังมีนะ อยู่ในเนี้ยอะไรตั้งแต่ออกมา ทุกอย่างสมบูรณ์หมดครับเผื่อใครสนใจเด้อลองมาสอบถามได้ครับน้องเทียนมือเรา ขาย 210,000 บาทครับ ราคา 210,000 บาท ไปจัดไฟแนนซ์ได้สบายสบายครับ 200,000 กว่าเลย วันนั้นผมถามของเมืองไทยลิสซิ่งไปได้ 210,000 ถามของเฮงลิสซิ่ง สาขาอุทุมพรนะ ถามไปแล้วได้ 249,000 แต่ดอกมันจะสูง เพราะว่าตามรถ แต่ว่า ถ้าเราซื้อเงินสดหรือว่าเราไปผ่อนกับธนาคารนะจะดีกว่า นี่สภาพดีครับ รุ่น G Limited ซื้อ 210,000 ไปจัดไฟแนนซ์ก็ได้ 210,000 ไม่ต่ำอยู่แล้วครับ จัดได้ สภาพรถสวยปกติครับ ไม่มีตำหนิไม่มีชน ไม่ใช่ว่ามีตำหนิดิ ไม่มีการชน ไม่มีการซ่อม ตั้งแต่ออกมาครับ เป็นแนวทางเผื่อใครชอบนะ เป็นรถบ้านเองเจ้าของขายเองครับ นี่ ให้ดูอีกรอบนึง รอยขีดข่วนมีนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้ว่าน่าเกลียดอะไรครับ รถ10 ปีแล้ว สภาพก็ยังดีอยู่ ใครสนใจติดต่อมาได้ครับ 210,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ 210,000 เหมือนกัน ลองไปธนาคารอื่นดูอาจจะได้เยอะกว่านี้ เครื่องดีไม่น้อยครับ ยางเพิ่งเปลี่ยน เป็นระบบสตาร์ทกดปุ่มสตาร์ทด้วย โอเคครับ ถ้าใครสนใจเนาะ ติดต่อมาได้ครับ ไม่ทุกอย่างปกติหมดครับ ใช้ดีสวัสดีครับ ปิดก่อน ปิดรถก็กดปุ่มนี้ เราไม่ต้องใช้กุญแจอะไรเลย นี่กุญแจอยู่ในกระเป๋าครับ <laughs> ดิสเบรก4 ล้อนะ ลืมบอกไปตัวนี้เป็นดิสเบรกทั้ง4 ล้อเลย หน้าหลัง
มังดู
4 ล้อเป็นดิสเบรกหมดครับ
ดู
โอเค บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ